เที่ยวเมืองรองด้วยขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณ BAS HATSANAT ครับ
คุณบาสก็ไม่มากับเสียงการตอบ
ด้านหน้าเวทีเลยอ่ะคนไหนอยากไปเที่ยวเมืองรองกับคุณบาสขอเสียงดังๆหน่อย คนไหนอยากไปเที่ยวพร้อมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคุณบาสขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ นี่คือช็อตที่สองนะครับที่จะบันทึกภาพร่วมกันก่อนที่เราจะถ่ายภาพในลำดับต่อไปเชิญคุณบาสอยู่ข้างๆนะครับท่านปลัดพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้เลยนะครับ วันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับ ตลอดสามวันของการจัดงานนะครับคุณอลิสเต็มเปี่ยมไปด้วยกิจกรรมดีๆมากมายทีเดียวนะครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะภายในงานของเรานั้นยังมีสินค้ามากมายหลากหลายเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะคะไปเยี่ยมชมกันได้นะคะทั้งห้าสิบห้าจังหวัดเมืองรองของไทยด้วยค่ะ
ครับ เชิญทุกท่านได้อยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะครับ ช็อตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้แทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับและแขกผู้มีเกียรติของเราได้บันทึกภาพด้านบนเวทีขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้บริหารตัวแทนหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับที่เราจะได้เก็บภาพร่วมกันนะครับซึ่งวันนี้เป็นความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนเลยนะครับคุณอลิส
ค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะถือเป็นก้าวใหม่ก้าวแรกที่เราจะบอกว่าวันนี้เรามาเริ่มต้นสนับสนุนเมืองต้องรองของเราด้วยนะคะและที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่หนึ่งที่คุณณัฐริยาได้กล่าวไว้ถ้าเกิดเราคนไทยนั้นมาปักหมุดหมายเมืองรองท่องเที่ยวต่างๆนอกจากจากการปักหมุดแล้วคืออะไรไหมคะพี่นพ
ใช่ครับ ครับ
บอกวิธีการไปเมืองรองเพราะว่าเมืองรองนั้นในเบื้องต้นอาจจะมีเรื่องของการเดินทางการต่อรถการต่อเรือการต่อบัสการต่อเครื่องบินเครื่องบินจากไหนไปไหนอยากจะเข้าหมู่บ้านนี้เป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นคนไทยนี่เลยค่ะที่จะช่วยกันแนะนำท่องเที่ยวนะคะเส้นทางของเมืองรองของเราให้กับต่างชาติได้มาท่องเที่ยวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ดีงามมาก ครับ ครับเชิญทุกท่านได้บันทึกภาพร่วมกันนะครับด้านบนเวทีได้เลยนะครับ This is very great festival that drive the sustainable growth of Thailand's tourism industry ซึ่งสามารถขับเคลื่อนนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีศักยภาพอยู่แล้วนี้ให้สามารถเพิ่มศักยภาพมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ และวันนี้ทุกท่านมองไปที่กล้องด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับเพื่อเก็บภาพสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ใน Facebook นะครับที่ชมการถ่ายทอดสดของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาได้นะครับเพราะว่างานของเรายังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนที่ Impact Hall สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ
ค่ะและนอกจากนี้ค่ะเมืองรองของเรายังมีอะไรอีกมากมายที่ทุกท่านนะคะต้องไปลองค่ะต้องซื้อต้องชมต้องชิมต้องค้นหาอีกด้วยค่ะแล้วคุณจะพบว่าเมืองรองของเรานั้นมีความงดงามและก็โดดเด่นไม่แพ้ใครกันเลยทีเดียวค่ะ
This is very great opening ceremony และแน่นอนที่สุดนะครับพิธีเปิดของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงเลยนะครับกับการที่ทุกคนพร้อมจะไปเที่ยวเมืองรองตามคำเชิญชวนของท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประธานในพิธีของเรานะครับที่ชวนทุกท่านไปเที่ยวเมืองรองนะครับ อีกหนึ่งภาพในช่วงนี้นะครับมองไปที่ช่างภาพที่ยกมือให้สัญญาณได้เลยครับ เก็บภาพร่วมกันเพราะเรามีช่างภาพมากมายทีเดียวทั้งบริเวณด้านหน้าและก็โซนด้านหลังของหน้าเวทีด้วยนะครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านณัฐริยาทวีวงศ์นะครับประธานในพิธีพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับลำดับต่อไปท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะได้เยี่ยมชมงานนะครับพร้อมกับคณะผู้บริหารและส่วนราชการทุกภาคส่วนเป็นไงครับคุณอลิสครับพิธีเปิดของเราวันนี้
แน่นอนค่ะว่าสมศักดิ์ศรีเทศกาลเมืองต้องรองเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
ใช่ครับ
เมืองต้องเมืองรองของเรา ห้าภาค ห้าสิบห้า จังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ
ไปท่องเที่ยว